ค่ะ วันนี้ก็มาพบกันกับ Home Food with Science by Doctor Jaja นะคะ วันนี้แขกรับเชิญของเราคือดรน้ำอ้อยปัญญาค่ะ จะมาในเมนูแกงป่าเนื้อใบยี่หร่านะคะ
จะกินได้ไหมเอ่ย
อ่านะคะ วันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะ ก็คืออาจารย์น้ำอ้อยนะคะ ที่จะมาทำแกงป่าเนื้อนะคะ โดยใช้ถ่านอัดแท่งค่ะ อาจารย์น้ำอ้อยค่ะรบกวนหยิบถ่านอัดแท่งขึ้นมาโชว์หน่อยนะคะ <laughs> นี่นะคะ
แทนแท
นี่นะคะ
นอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลง
นี่เป็นถ่านอัดแท่งนะคะ งานวิจัยของอาจารย์น้ำอ้อยนะคะ เราจะขอเข้าไปโคลสใกล้ๆนิดนึงนะคะ นะคะ ที่ทำจากวัสดุเหลือใช้นะคะ ของบริษัทอุตสาหกรรมเครื่องหอมไทยจีนนะคะ
แรงแรงผ่านแรงมาก
นะคะ นะอ่ะค่ะ วันนี้ก็จะเริ่มนะคะในการทำแกงป่าเนื้อนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จ๋าซึ่งเป็นพิธีกรเนี่ยก็จะเข้าไปช่วยอาจารย์น้ำอ้อยนะคะ เข้ามาช่วยอาจารย์น้ำอ้อยคะวันนี้
ได้ข่าวว่าจะช่วยโขลก
มีอะไรให้เราช่วยบ้าง
<laughs> ก็เหลือเหลืองานงานเบาๆเหมาะกับคนสวยมาก
<laughs> อืม
พริกแกงพริกแกงอ่ะ
พริกแกงนะคะ เราก็
มี
ตรวจ เอ ที เค แล้วนะคะ แล้วเราก็มัดผมเรียบร้อยนะคะ
มันก็จะมีผิวมะกรูด มีข่าซอย
อืม
หอมแดงซอย เอาช้อนหน่อยแล้ว
เราเล็งๆอะไร
อ่า มีกระชายนะคะ มีเอ่อตะไคร้แล้วก็มีกระเทียม ใส่เกลือนิดนึง
อ่า นี่ค่ะ ถ้วยเครื่องปรุงนะ
ใส่เกลือนิดนึง
ค่ะ ถึงเราจะ
อ่าใส่เกลือ ใส่เกลือแล้วก่อน
เอาละเอียดมากหรือเอาแบบล่องเรือได้ค่ะ
เรืออะไร เรือใบหรือว่าเรือ เรือสำเภา น่าจะเรือใบก็พอได้มั้ง แต่ถ้าเรือสำเภาใหญ่ไปนิด
นี่นะคะ แล้วก็โขลกค่ะ
โห ดูท่าดีนะ
เราต้องเล็งให้ตรงกับ
<laughs>
เดี๋ยวโต๊ะคุณพ่อพัง โดนตัดออกจากกล่องมรดก เราก็โขลก
ทำดี ทำดีทำดีต่อต่อไป
เขาบอกว่า
สู้สู้
เสียงโขลกน้ำพริกเนี่ยให้แม่มาขอได้
<laughs> แม่มาขอไปตำน้ำพริกที่บ้าน
ตำน้ำพริกเสร็จส่งกลับ ส่งคืน
อ่า ดีมาก เอ้ยข้อดี เดี๋ยวให้แม่มาขอไปนะ
ไม่เอาอ่ะ
ที่บ้านขาดคนตำน้ำพริกพอดี
ชอบหล่อๆสูงๆ
ที่บ้านไม่มีด้วยสิ หล่อๆสูงๆ ที่บ้านมีแต่ชายสูงวัยกับเด็กอ้วนลงพุง <laughs> พอใช้ได้ไหม ตอนต่อไปแล้วก็จะโขลกไป จนกว่าจะ อ่า อาจารย์จ๋ายังยังเป็นเรือใบอยู่เลย
นี่นะคะ มันจะใบเหรอ
อ่า โอเค
ลดขนาดเรือลงมาหน่อย
ลดไป จนกว่าจะเป็นเรือโปงที่ไม่มีใบ
เครื่องปั่นได้ไหม
ได้
เราต้องเปลี่ยนบ้างเดี๋ยวแขนโตข้างเดียวนะคะ
ได้ข่าวว่าเตาอั้งโล่มันไม่น่าจะมีเครื่องปั่นนะคะอาจารย์จ๋า เพราะว่าบ้านยังใช้เตาอั้งโล่อยู่เลยเครื่องปั่นไม่น่าจะมี
อันนี้ ใครบอกขอความเรียว แขกรับเชิญบอกขอความเรียวบอกขอครกนะเดี๋ยวไม่เรียวแล้วก็มาโยนให้เราปั่นนะคะ
เดี๋ยว
ตำด้วยความแค้นแขกรับเชิญนะคะตามไป
อ่า อ่ะเดี๋ยวเติมอย่างอื่นไปด้วยจะได้ไม่เสียแรงอาจารย์จ๋า
ตะไคร้นะคะใส่ตะไคร้ใส่ข่านะคะ
ใส่ข่านิดหน่อย ข่าที่จริงเรามีเยอะนะแต่เราห่วงไงเราเลยให้ใส่น้อย
นะคะ
อืมแพงไงเราขายแพง
สปอนเซอร์เราตระหนี่มากเลยค่ะ
ใส่ครบใส่ครบ
กระเทียม
เทียมกระเทียม
แล้วจะโขกไหวไหมเนี่ยเต็มครกเลยเนี่ย
ยัง
เครื่องปั่นได้ไหม
ได้
ขอเวลานอก
อ่าแต่เป็น อี พี หน้าไง
<laughs> บ้า
อี พีนี้ อี พี นี้ขอแบบขอให้จันจ๋าออกได้ออกแรงก่อนที่แบบว่าพี่อุตส่าห์ไปคุยมาว่าเวทอะไรบ้างไง
นี่นะคะพริกแกงโขลกเสร็จแล้วใหม่ๆนะคะจะไม่อร่อยได้ยังไงคะเพราะว่ากลิ่นหอมมากนะคะโขลกเสร็จใหม่ๆเลยนะคะแล้วก็ข้อดีของการตำน้ำพริกแกงเองอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะไม่เค็มนะคะเพราะน้ำพริกแกงที่ขายส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างที่จะใส่เกลือลงไปเยอะพอสมควรแล้วนะคะก็จะเค็มนะคะ นี่นะคะก็จะมีมะเขือคืนนี่นะคะก็จะมีใบยี่หร่านะคะพริกนะคะแล้วก็พริกไทยนะคะจะวางประดับเป็นช่อให้สวยก็ได้แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดวางเป็นช่อมันจะทานลำบากนะคะก็นี่เป็นโฮมฟู้ดฉะนั้นก็ บ้านๆนะนะคะ <laughs> ตามภาษาของเราค่ะ นี่นะคะอาจารย์น้ำอ้อยก็ก่อไฟเองนะคะอันนี้คือเชื้อไฟใช่ไหมคะก่อเชื้อไฟให้ติดก่อนค่ะ
ใช่แล้ว เหมือนมาไอ้นี่เลยเหมือนมาแคมป์
นี่นะคะ ถ่านมานะคะถ่านมา
วิชาอะไรนะ
นี่นะคะถ่านนะคะ
วิชาลูกเสือเนตรนารี
แขกรับเชิญใครที่จะมาเป็นแขกรับเชิญของเราจริงๆท่านไม่ต้องทำมากขนาดนี้นะคะแต่นี่แขกรับเชิญของเราอยากทำเองนะคะเดี๋ยวจะว่าดิฉันเชิญมาลำบากลำบนอะไรอย่างนี้นะคะเปล่านะคะเปล่าค่ะ
ลำบากยิ่งกว่านี้อีกนะ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะหาว่าเราไม่แน่จริง
อืมนะคะ
น่าจะมอมแมมนิดนึง
ถ่านนะถ่านงานวิจัยก็ ออกมาแรกๆนะคะก็อาจจะแบบยังไม่สวยงามมากนักแต่คุณภาพคับแก้วใช่ไหมคะหรือคับเตาคะคับคับเตานะคะถ้าใส่อีกจะคับกว่านี้นะคะใส่อีกก้อนไหมคะจะได้คับขึ้น <laughs> ก็คือแกงป่าเนี่ยไฟต้องแรงใช่ไหมคะอาจารย์น้ำอ้อย
ก็ดีค่ะไฟแรงผักจะได้ไม่ดำ
นะคะไฟต้องแรงหน่อย
เดี๋ยวอาจารย์จ๋าปามาสเราใส่ก้อน
นะคะ นะคะ อ่าเนี่ยคุณภาพคับเตานะคะครับ <laughs> แล้วไปนั่งรับควันทำไมคะแขกรับเชิญเอออาจารย์น้ำอ้อยสงสัยว่าทำไมส่วนนี้ไม่มีแมลงวันนะคะคืออาจารย์จ๋าเคลียร์แล้วค่ะสั่งไปแล้วว่าห้ามโผล่มาเข้าฉากนะคะวันนี้ นะคะห้ามโผล่มานะคะแมงวันไม่ให้โผล่นะคะ นะคะ
คือถูก <laughs> ต้องกินกล้วยประทังชีวิตไปก่อนเพราะไม่ได้รับอนุญาตให้กินอย่างอื่น
<laughs> แล้วเรามีกล้วยให้แขกรับเชิญนะคะแล้วก็มีมะพร้าวอยู่บนยอดต้นมะพร้าวนะคะแต่เราให้เจ้าหน้าที่เก็บลงมาให้เราแล้วนะคะถ้าแขกรับเชิญหิวก็มีอะไรให้ประทังชีวิตไปพลางๆ ในระหว่างนี้นะคะ อาจารย์น้ำอ้อยก็จะรอให้นะคะ น้ำแกงกับเครื่องแกงที่ใส่ลงไปเล็กน้อยเนี่ยเดือดดีนะคะ ระหว่างนั้นก็รอค่ะ ง่วนเลยนะคะ อาจารย์น้ำอ้อยสนุกสนานมากเลยค่ะ ดูจากสีหน้าก็รู้ใช่ไหมคะ ก่อนเราจะเริ่มทำการปรุงนะคะ เราก็จะใส่ถุงมือนะคะ แต่ในส่วนของผู้ทำอาหารอาจจะรู้สึกไม่ถนัด แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เราก็จะต้องระมัดระวังเรื่องความสะอาดยิ่งในช่วงโควิดแบบนี้ ฉะนั้นก็จะต้องทำการฉีดมือด้วยแอลกอฮอล์ก่อนทำอาหารค่ะ เพื่อให้เกิดความสะอาด อย่าฉีดใกล้เตาไฟนะคะ ไม่งั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุที่ไม่ได้ตั้งใจขึ้นมาได้ค่ะ
ใส่น้ำนิดหน่อยให้หอมก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาเอาเนื้อที่เราหั่นเตรียมเรียบร้อยแล้วนะใส่ลงไป เดี๋ยวขอให้เครื่องพริกแกงเนี่ยหอมนิดนึงนะคะ
ตอนที่จะตั้งกระทะเนี่ยนะคะ ตั้งเครื่องแกงเนี่ยต้องให้ถ่านต้องให้ไฟแรงใช่ไหมคะ
ใช่ เราชอบไฟแรงนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเวลาทำน้ำแกงอะไรเงี้ยถ่านเนี่ย เราต้องแบบเวลาถ้าเราใช้เตาแบบนี้นะคะ ก็คือต้องทำให้ทันไฟ
อาจารย์น้ำอ้อยเขาอยากได้ความเรียวนะคะ ถ่านจุดเอง ถ่านทำมาเอง เป็นคนเอาถ่านนะคะ เป็นคนเอาถ่านแล้วก็เป็นคนมีไฟนะคะ
อ่า พอเครื่องแกงหอมนะ อ่า เดี๋ยวเราก็จะใส่เนื้อลงไป เราทำเยอะนิดนึงนะคะ เพราะแขกรับเชิญกินเก่งมาก ทำเผื่อตัวเองนะคะ ไม่ได้ทำเผื่อจันจ๋า จันจ๋าก็
ขอขอกินนิดนึงได้ไหมคะ
ข้าวสวยร้อนๆ <laughs> น้ำปลาพริกแล้วกันนะคะ รอให้เนื้อสุกนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้
ไฟแรงมากนะคะ ไฟแรงมาก
ไฟแรง
นะคะ ไฟแรง
ของเขาดีจริงๆ
นะคะ นะคะ
ติดต่อสั่งซื้อได้นะ
ที่อาจารย์น้ำอ้อยนะคะ
ที่นั่นจะน้ำอ้อยเอง
อาจจะผลิตช้านะคะ ต้องจองกันเป็นปีนะคะ
เดี๋ยวพอเนื้อแล้วสุกดีแล้วเราจะเติมน้ำลงไปนะคะ เราก็จะปรุงรส อ่ะ ตอนนี้เนื้อสุกแล้วเนาะ เราก็จะเริ่มเติมน้ำลงไป ก็แล้วแต่ว่าส่วนใหญ่จะชอบน้ำแบบไม่เยอะเกินไป เดี๋ยวเราจะปิดฝานะคะ รอให้เดือด อ่า แทนแทน
อ่าปิดฝาค่ะ
นี่ผักที่เราใช้ก็มีมะเขือยาว
นะคะมะเขือยาว
ถั่วแขกนะคะ แล้วก็มี เอ่อ เขาเรียกอะไร มะเขือขื่นนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
มะเขือคืน
เราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ลงไปมันจะมีสีเหลือง
ค่ะ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ มันจมน้ำ
นี่นะคะ นี่ถั่วนะ
อ่า โอเค นี่
ใช้ถั่วนี้เพราะมันจะหวานขึ้น
อันนี้มะเขือขื่นนะคะ แล้วก็อันนี้แล้วแต่ชอบนะ แล้วก็มีมะเขือเปราะนะคะ มะเขือเปราะ เราก็จะหั่นพอคำนะ แล้วก็มะเขือพวงเนาะ แล้วก็จะมี
มียี่หร่า
ใบยี่หร่า พริก พริกอ่อน พริกหยวกนะคะ แล้วก็มีลูกพริกไทยนะคะ อันนี้ก็คือ อ่า สัดส่วนเนี่ยแล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ
ทำไปชิมไปนะคะ
แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวเราจะพอน้ำเดือดแล้วเราจะ
ระหว่างที่น้ำกำลังเดือดนะคะ
ชิมรสสักนิดนึงก่อน
ก็จะทำการชิมรสค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ ว่าจะเติมน้ำปลา เติมเครื่องปรุง เติมน้ำตาลนะคะ ก็คือตามชอบเลยค่ะ นั้นก็จะดูนะคะว่าเนื้อสุกดีหรือยังนะคะ ในความสุกของเนื้อเนี่ยก็ต้องไม่ให้สุกมากจนเกินไปจนเนื้อเหนียวนะคะ แต่ว่าเนื้อของเราเนี่ยก็ผ่านการหมักจนนุ่มแล้ว แล้วก็ต้องไม่ให้ดิบไปนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ ก็เอาเป็นว่าให้อยู่ในระหว่างที่กำลังพอเหมาะค่ะ จากนั้นก็จะเป็นการชิมรสนะคะ ก็ต้องอ้อนขอชิมกันเลยทีเดียวค่ะ รสชาตินะคะก็หอมเครื่องแกงนะคะที่ตำใหม่ๆ แล้วก็รสชาติกำลังดีค่ะ ไม่เค็มไปไม่เผ็ดไป ในส่วนของความเผ็ดนี้ถ้าใครชอบมากกว่านี้ก็สามารถใส่พริกแห้งหรือพริกขี้หนูสดตำเพิ่มลงไปได้ตามความสาแก่ใจเลยนะคะ
แล้วนะ จ้ะ สรุปหม้อ
นี่นะคะ สีน่าทานมากๆ แล้วก็ move นะคะ ย้ายลงมาวางนะคะ
กล้วย
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูแกงป่าเนื้อใบยี่หร่า เมนูของอาจารย์น้ำอ้อยปัญญา จากคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชมงคลสุวรรณภูมิค่ะ